สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ริมถนนศรีนครินทร์ มีป้ายเขียนว่าคลองพระโขนงเก่า ก็อยู่บริเวณแถวๆซอยศรีนครินทร์ ยี่สิบหก ด้านขวาของผมนะครับ รถก็วิ่งมาจากช่วงแถวๆอุดมสุข ก็จะมุ่งหน้าไปทางแยกพัฒนาการ คลิปนี้ผมจะพามาชมความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งก็ยังมีการก่อสร้างอยู่บ้างนะ แต่ว่าเป็นส่วนของการเก็บรายละเอียดด้านล่าง ก็คือบริเวณเกาะกลาง ผมจะพาดูการปรับปรุงภูมิทัศน์ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงสถานีศรีนุชไปจนถึงสถานีกลันตัน ผมเริ่มต้นที่บริเวณแถวสถานีศรีนุชนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศทั้งด้านข้างนะ แล้วก็ด้านบน จนไปถึงสถานีกลันตัน ด้านซ้ายก็เป็นฝั่งขาเข้านะครับ ด้านหน้าของผมก็จะเป็นแยกศรีนุช การจราจรฝั่งขาเข้าก็รู้สึกจะหนาแน่นนะครับ เนื่องจากมีแยกไฟแดงนะส่วนด้านขวานะครับ ผ่านไฟแดงมาแล้วก็คล่องตัว บริเวณเกาะกลางตอนนี้ก็เริ่มจะดูดีแล้วนะ ดูสวยงามขึ้น ได้มีการนำต้นไม้มาปลูก ขณะนี้นะครับ ทางกรุงเทพมหานครก็ได้ดำเนินการปรับปรุงบริเวณเกาะกลาง ได้ดำเนินการปลูกต้นไม้ การคืนสภาพผิวจราจรตีเส้นเครื่องหมายจราจร แล้วก็จะเร่งทยอยดำเนินการให้ครบตลอดทั้งแนวเส้นทางของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง รวมไปถึงถนนลาดพร้าวด้วย ปัจจุบันก็ได้ดำเนินการนำดินมาปลูกต้นไม้ตามแนวเกาะกลาง ไปได้เป็นบางส่วนแล้ว ถ้าเปรียบเทียบนะครับสมัยก่อนกับปัจจุบันนะ ถนนศรีนครินทร์ตอนนี้ก็ดูว่าสวยขึ้นนะครับ ดูสบายตาขึ้นมีการปรับพื้นทางเท้าใหม่ มีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติม ในขณะเดียวกันนะครับการไฟฟ้านครหลวงก็กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการทำท่อร้อยสายไฟฟ้า แล้วก็สายสื่อสารเพื่อนำลงใต้ดินตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตร โดยคาดว่าจะสามารถนำสายไฟและสายสื่อสารลงใต้ดินภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โครงการเปลี่ยนสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าแบบใต้ดิน ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งทางการไฟฟ้านครหลวง ก็มีเป้าหมายดำเนินการระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร ได้มีการสร้างบ่อพัก และท่อร้อยสายไฟฟ้า ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลือง โดยมีการดำเนินการไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่องานแล้วเสร็จ ก็จะเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนสายไฟฟ้าอากาศ ให้เป็นแบบสายไฟฟ้าแบบใต้ดิน มีแผนจะให้เสร็จ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยงาน แบ่งออกเป็นสองช่วง ช่วงแรกจากถนนลาดพร้าวถึงถนนศรีนครินทร์ จะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และช่วงที่สองจากบริเวณแยกลำสาลี จนไปถึงถนนเทพรักษ์ จะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยทางการไฟฟ้านครหลวง มีแผนนำสายไฟลงใต้ดินในพื้นที่รับผิดชอบระยะทางรวม สองร้อยสามสิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรให้ได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เขาก็มีการปลูกต้นไม้นะ ทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะครับแต่คลิปนี้ก็พาชมในช่วงสถานีศรีนุช มาจนถึงสถานีกลันตันก็ยังมีจุดอื่นนะครับที่เริ่ม นำต้นไม้มาปลูกแล้วก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์แล้ว ต่อไปก็จะทยอยนะครับปลูกไปเรื่อยๆถนนศรีนครินทร์แล้วก็ถนนลาดพร้าวก็จะมีความสวยงามมากขึ้น ตอนนี้ผมก็มาถึงสถานีกลันตันนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง อู พี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ